ยักษ์ก็ นางยักษ์ก็พา แจ็คไปกินอาหารในครัวพอแจ็คกินอิ่มแล้วแจ็คก็ได้ยินเสียงยังกับฟ้าผ่ามาที่หน้าประตู ต่อมา ฮัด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 เฮ้ย ฉันได้ กินเสียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วมันอยู่ที่ไหนเอามาให้กินอาหารเช้าเสียเถอะ ยักษ์บอก แล้วก็ เร็วๆเข้าไปซ่อนในเตานั้น นางยักษ์ ก็ถามว่า เด็กคนนั้นอยู่ไหน เจ้ายักษ์ถามซ้ำ นางยักษ์ก็บอกว่าเหลวไหลน่ะนั่นเป็นวัวที่ฉันต้มเมื่อวานนี้ นางยักษ์บอกว่ามากินอาหารเช้าเสียเถอะ พอยักษ์กินอาหารอิ่มแล้วแล้วก็ยกถุงทองใส่เงินใบโต มาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็เอาพิณทองคำแล้วก็นับเงินอย่างสบายสั่งให้พิณทองคำ ดีดเพลงให้ฟัง อยู่สักครู่หนึ่งเจ้ายักษ์ก็เผลอหลับไป แจ็คก็ออกมาจากที่ซ่อน แล้วแจ็คก็ เอาเงิน สองใบนั้นปีนลงแล้ววิ่งหนี ลงมา จากต้นถั่วโดยเร็ว แล้วก็ แม่ของเขาก็เชื่อสนิทแล้วว่า ถั่ว5 เม็ด วิเศษ5 เม็ดนั้นเป็นถั่ววิเศษจริงๆมันมาเอาโชคมาให้กับเราและลูกของฉันได้ ต่อมา แจ็คก็ปีนขึ้นไปเพื่อ ขออาหารนางยักษ์กินอีก จะเข้ามาก็ได้แต่ต้องระวังหน่อยนะคราวที่แล้ว เรามา แกเห็นถุงทองของ สามีฉันบ้างหรือเปล่า ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยครับ แจ็คนางยักษ์ก็ พาแจ็คเข้ามากินอาหารในครัว แม่เปิดตรงนี้ ถึงไหนวะ ถึงที่กินอาหารอันใหม่ใช่ป่ะแม่ อ๋อถึงนี่ละ พอ เจ้ายักษ์กลับมา ยักษ์ ก็หลบเข้าไปในที่ซ่อน แล้วก็ ยักษ์ก็ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายคนหนึ่ง มันอยู่ที่ไหนเอามาให้ข้ากินเดี๋ยวนี้ แล้วก็ เจ้ายักษ์ ก็ สั่งให้ นางยักษ์ เอาอาหารมาให้กิน แล้วก็ให้เพชรทองคำ แล้วก็อุ้มไก่ตัวอ้วนมาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็ พอยักษ์กินอาหารเสร็จแล้ว ยักษ์ก็เห็น ไข่ไก่ออกไข่มาเป็นทองคำ แล้วก็ ยักษ์ก็บอกว่า ยักษ์ร้องรำพึงอยู่ในเตา ต่อมาเจ้ายักษ์ก็เผลอหลับไป จน แจ็ค อุ้มไก่ ตัวอ้วนนั้น ลงไปจากพื้นดิน แล้วก็ ไก่นั้นส่งเสียงกระตากกระตากตลอดทาง วันรุ่งขึ้น แจ็คก็ปีนขึ้นไปอีกที แล้วแจ็ค ก็ ไปขโมยพิ แล้วก็สั่งให้พิณทองคำเล่นดนตรีให้ฟังพอแจ็คออกมาจากที่ซ่อนแจ็คก็ เอา พิณทองคำไปพิณวิเศษทองคำนั้นไป แล้วก็ พิณทองคำก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้านาย เจ้ายักษ์ก็ ปีนตามแจ็คลงมาปีนต้นถั่วตามแจ็คลงมาอย่างงุ่มง่าม ต่อมาแจ็คก็บอกว่าแม่แม่ส่งขวัญให้ผมหน่อยครับ แจ็คก็แม่ก็ ส่งขวัญมาให้ ลูกชายอย่างเร็วแล้วก็พอได้ขวัญแล้วก็ โค่นต้นถั่ว ลง เจ้ายักษ์ซึ่งอยู่บนต้นไม้ก็ตกลงมาตาย แม่กับลูกเขาก็ได้อยู่กันมีความสุข และไม่ต้องอดอยาก ลำบากอีกเลยจบ
จบลงแล้วนะคะนิทานสนุกไหมคะ สนุกตื่นเต้นด้วยนะคะโอ้โห ฝ่าแจ็คจะฆ่ายักษ์ได้นะคะ น่าหวาดเสียวจังนะคะสนุกนิทานเรื่องนี้นะคะ